พ่อเดี๋ยวปีหน่อยเร็ว ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆตาน้องมั่งตาน้องมั่งเร็ว
ไม่ชอบไม่ชอบแอปเปิลวอชิงตันเนี่ย
Go to sleep in the store. น้องมั่งน้องมั่งน้องมั่ง ดูนี่ไข่พวกเขาไหม
ถ่ายภูเขาไหม <laughs> สวยไหม
สวยมีสีกินด้วย
สวยมีสีกรีนด้วย
โอ้โอ้ ลงเห็นแล้ว
อะไรนะ
ไหน โอ้นี่
แล้วมันกินอะไรเนาะ
ว่าไม่อย่างต้องระวังเป็นภูเขาแบบหินนะ
สวยไหม สวยไหม
จริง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  Tree
เอเม่มากับใครเนี่ย
แม่คนนี้ชื่ออะไรคะคนนี้ชื่ออะไรคะนี่ชื่ออะไร
ใครอ่ะ คนข้างหน้ารู้จักไหม
ไม่รู้
โอ้โหเสียใจเลยอ่ะ
ของเจ๊
คืนนี้ไม่คืนนี้ไม่
อืม ตกลงให้เจเจป่ะเนี่ยหรือจะซื้อใหม่
อันเล็กของน้อง
ของน้องฉีบูนี่ไง
อันใหญ่ของเจ๊เจ๊
จะซื้ออันอันใหญ่กล่องนั้นให้เจเจเหรอ ฮะ น้องเอาแค่สองตัวนี่เหรอ แล้วอันนั้นห้าตัวไม่เอาแล้วเหรอ
เอานี้พวกนี้
เอา ตกลงให้เจเจไหม
No.
ให้ไหม
No.
ให้เจเจกล่องใหญ่ห้าตัวเลยเหรอ
น้องจะเอาสีส้ม
สีส้ม
ไหนว่าให้เจเจสีพิงค์ไง
เอาตัวเดียว
น้องจะเอาสีส้ม
ไม่ให้เรนโบว์เจ็ดได้แล้วเหรอ
เอาสีส้ม
สีส้ม
น้องจะเอาสีส้มมา จะเอาสีส้ม
เอา เอาไปสคูลด้วยไหม
เอาสีส้ม
สีส้ม
สีส้มไปสกูนะ
โอเค จะไปสคูลยัง
โอเค
ไป big school ไหม
No
ชอบ big school ไหม
No
ชอบไหม
No
big school มีอะไรมั่ง
Small school ไหม
small school small school อยู่ไหน
Small อยู่ที่ห้อง
ที่ห้องไม่ใช่อยู่เซ็นทรัลเหรอ
อยู่ที่ห้อง อยู่ที่ห้องเรียน อยู่ที่ห้องเรียน
จะไป big school ยัง
No จับจับจับสิบสี่จับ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 
การ์ดนี้มันนับถอยหลังแล้วอะเหลือเก้านาทีเอง
สิบสี่จับ สิบสิบ จับจับจับ
ต้องลบทิ้งบ้าง
เอาเมมนัดอันนั้นดิ
แล้วถ่าย
คนนี้ไม่มี คนนี้แกะออกไหมอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้ให้เจเจค่ะ
ถอดไหมถอดได้ไหม
ให้เจเจไปถอดเอง
ให้หมอมีเอาไหม หมอมีจะ
เดี๋ยวเจเจโอ้ไม่ดึงไม่ดึงเดี๋ยวให้เจเจช่วยดึง
น้องก็ทำให้
เดี๋ยวน้องไปดึงกับเจเจนะ โอเค ดึงคนละอัน
เมื่อกี้ตรงหน้าปั๊มมันมีตำรวจจอดอยู่
อันนี้ไม่มีแล้ว อันนี้ไม่มี
อันนั้นของน้องแล้วไง
ดีนะไหวตัวทัน
อันนี้ของเจเจนะ
ขับช้า
ใช
ฝาก่ไว้นะ
โอเค เหลือตัวเดียวแล้วเหรอ เอาเปล่า
เอานี้
อันนี้เอาไหม เดี๋ยวซื้อให้เจเจใหม่ก็ได้เอาไหม
โอเค
อ่ะ
จะ อ้าว
เดี๋ยวเราไปหาตัวใหม่ให้เจเจก่อน แล้วถ้าหาได้น้องค่อยเอาไปนะ
โอเค โอเค
โอเค ชอบอเมริกาไหม
ไม่ชอบ
แต่มีของเล่นเต็มเลยนะชอบไหมมีเจเจเต็มเลยนะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบนะ
ชอบญี่ปุ่นไหม
ไม่ชอบ
ชอบอยู่บ้านไหม
ไม่ชอบ
ชอบไปไหน
ชอบไปชิคชิค
ไปไหนนะ
ไม่ชอบตุ๊กตุ๊ก ไม่ชอบปิ้งปิ้ง
เดี๋ยววันนี้เรายังอยู่ใน Utah นะ ก็วันนี้จะไปที่ Canyonlands National Park เป็นเอ่อหนึ่งใน National Park Big Five ของ Utah ที่ ใครมาแล้วต้องมาจริงๆ
ไว้ที่
มันเป็นเอ่อเป็นอะไรก็เรียกอะไร Mighty Five Utah ก็จะมีหลายที่แต่ที่นี่เนี่ย ส่วนตัวคิดว่าน่าจะ number one ของทริปนี้เลย เพราะว่าเอ่อครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยมันจะมีบรรยากาศแบบหิมะตกนิดๆ แล้วก็อากาศเย็นๆ แล้วก็วิวข้างล่างเนี่ยมันเป็นภูเขาแคนยอนที่เป็นสีแดง แต่ว่าด้านบนเนี่ยมีโปะเหมือนบินเหมือนมีน้ำตาลไอซิ่งอยู่ด้วยขาวๆ ก็สวยอีกแบบครับ ตอนนี้ก็อยู่บนไฮอยู่บน Interstate
เข้าเมืองซาลีนา
ไอ เจ็ดสิบ เดินทางจากเอ่อเมืองอะไรมาเมื่อกี้อยู่เมืองอะไรนะ เมื่อกี้เมื่อกี้
ลิชฟิลด์
ลิชฟิลด์ตอนนี้ไปถึงซาลีนา
อยู่ริชฟิลด์ กำลังจะเข้าไป กำลังจะเข้าไปที่โมอาฟโมอาฟก็คือเมืองที่มี National Park อยู่สองที่ มี Mighty Five ทั้งสองที่ นั่นก็คือ Canyonlands หนึ่งละสองก็อีกที่หนึ่งคือ Arches National Park แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบ Arches เพราะว่ามันดู
คนเยอะ
คนเยอะมันดูนักท่องเที่ยวเกินไป มันดูแบบว่ารถลงไปจอดแล้วก็ไปชมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะว้าวเท่ากับแคนยอนแลนด์เมื่อเปรียบเทียบกันนะ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เราไม่ได้มา ห้าปีละดูซิว่าวันนี้วันนั้นมาเดือนกุมภาตอนนี้มาเดือนพฤษภา
สี่
จะสวยเหมือนกันไหมนะเดี๋ยวลองไปดูกัน อเมริกาก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ Utah ครับเป็นจุดที่ลมจะพัดพวกควันพิษสารเคมีต่างๆจากรัฐอื่น มันรวมมันอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ เออ เหมือนบ้านเราเลยเว้ย ก็นี่ครับคือทางเดินลงไปจุดเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นจุด
เมษาอาร์ค
เอ่อ จุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากที่สุดนั่นคือ Mesa Arch มันจะเป็นเหมือนเป็นหินซุ้มประตูอยู่ด้านล่าง พอดีเดินขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ก็มีถ่าย ให้ดูแล้วนิดนึงอ่ะเดี๋ยวก็ลองไปดูครับ มันก็จะเป็นอ่าซุ้มประตูแล้วเราเรามองลงไปมันก็จะเป็นที่แบบแคนยอนเวิงว้าง แล้วก็จะมีมองเห็นหินรูปอ่า
อืม
หญิงซักผ้า
เอ๊ะ
หญิงยืนซักผ้าอยู่นะฮะ
อืม
ก็ลองไปดูบางทีเราอาจจะเป็นแบบถ้าเป็นคนไทยอาจจะเป็นแบบผู้หญิงรีดผ้าหรือสับหมูเนี่ยเขาท่าเหมือนมีโต๊ะอยู่แล้วก็แบบเอามือวางนะครับ ก็จริงๆที่แคนยอนแลนด์เนี่ยมันมีหลายจุดที่
จะลอง
เป็น trail สั้นๆแบบนี้คือเด็กเนี่ยสามารถมาได้
จะลองอ่ะ
ฮะ
จะลอง
อะไรนะ
จะลงมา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 
นะคือเขาก็เดินมาเองได้ครับอาจจะอาจจะใช้เวลาเขานิดนึงแต่ว่าต้องระมัดระวังเวลาเราไปอยู่ตรงขอบตรงหน้าผาเพราะว่า
ไม่มีรั้ว
มันค่อนข้างสูงนะครับตกลงไปคือเรียบร้อย ที่นี่ก็มีคนตกอยู่บ่อยๆเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้มีเหล็กหรือมีอะไรกั้นเพราะว่าทางการเนี่ยเขาเหมือนอยากจะ preserve ให้มันเป็นตามแนวธรรมชาติของเขาอย่างนี้แต่ว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูคอยกำกับนะครับแต่ก็ยังไงบุตรหลานก็ต้องดูแลกันเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกัน
ไม่ไม่ไม่
สิ่งที่จะเห็นตลอดทางเลยก็คือตลอดตลอดข้างทางที่เดินนะครับ ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเลย แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันไม่มีคนเดินออกนอกเส้นทางเลย เราต้องพยายามให้คนเดินบนเส้นทางที่ทำเอาไว้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะไปทำลายความ
ธรรมชาติ
ของธรรมชาติแล้วก็ที่นี่เขาค่อนข้าง มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามัญสำนึกไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดแล้วก็รักษาความสะอาด ฉะนั้นมันก็เลยทำให้ที่นี่ น่าน่ามาเที่ยว
มึงให้เนี่ยคือแบบดิบมากเลยนะ
นี่คือเชฟสลัด
ดิบทุกอย่าง
ประเทศบ้าน Utah ดู นี่มันตลาดกลาง การเกษตรทุกอย่างสดหมด แม้กระทั่งบรอกโคลียังดิบเลยนะ นี่อะไรวะถั่วงอกเหรอ
ได้เหรอวะ
ถั่วงอก
กินได้มันกินได้
อาจจะอร่อยก็ได้ มันกินได้แหละ
เราสั่งอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
คิดว่าแบบเออคิดถึงแบบ
ซานตาเฟ่
อืม
ไม่คือภาพอ่ะคือ
ผักกาดแก้ว ที่นี่อเมริกา